สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับนะครับในคลิปนี้นั้นนะครับผมจะมานะครับพูดถึงเรื่องเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับว่าพศไหนมีราคาสูงแล้วก็มีราคารับซื้อจาก Siam Channel นะครับแล้วก็นะครับจะมาแนะนำในเรื่องของเหรียญยี่สิบห้าสตางค์อีกพศหนึ่งนะครับที่มีเพื่อนๆสมาชิกทางบ้านนั้นได้ส่งนะฮะมาประเมินราคาสูงถึง ห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลเป็นแบบไหนก็รบกวนนะฮะฟังบรรยายดีๆนะครับว่าจุดไหนอะไรยังไงนะครับที่มีราคาเล่นหากันจริงและพศไหนที่ขายให้กับ Siam Channel ได้จริงนะครับมาดูข้อมูลในเรื่องของเหรียญนะฮะที่นะครับหลายคนนั้นก็มีอยู่ในมือนะครับถ้าเกิดว่าใครที่มีเหรียญแบบนี้นะครับขอแนะนำนะครับเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่หรือว่าท่านที่เพิ่งเข้ามาชม Siam Channel สักนิดหนึ่งนะครับใครที่มีเหรียญรุ่นนี้นะครับผมจะบอกกับเพื่อนๆว่าให้ท่านลองสังเกตดูเหรียญที่อยู่ในมือของท่านนะครับถ้าเกิดว่าใครมีนะฮะผมยินดีที่จะประเมินราคาสูงถึง สามหมื่นห้าพัน บาทเลยต่อเหรียญนะครับใครที่มีเหรียญนะครับที่เป็นนะครับเหรียญเรียกว่าสิบสตางค์รูแบบนี้สยามรัฐนะครับที่เป็นเนื้อนิกเกิลแบบนี้ นะครับทุกท่านครับเหรียญรุ่นนี้นะครับที่เรารับซื้อสูงถึง สามหมื่นห้าพัน นะครับที่เป็นสภาพที่สวยหน่อยนั้นคือให้เพื่อนๆสังเกตดูด้านหลังนะครับให้สังเกตดูด้านหลังนะครับด้านหลังของเหรียญเนี่ยฮะที่เป็นสตางค์รูรุ่นนี้นะครับจะเป็นนะครับอ่าเรียกว่าพระแสงจักรแบบนี้นะครับจะมีรอสอหรือว่านี่ครับพศบอก อยู่ในเหรียญนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเจอเหรียญรุ่นนี้นะครับฟังให้ดีนะฮะ ไปเจอที่เขียนว่ารอเรือจุดสอสลาจุดแล้วมีเลขหนึ่งเลขสามเลขสองก็คือรอสอหนึ่งสามสอง เหรียญแบบนี้นะครับผมรับซื้อให้ราคาสูงสุดนั้นอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อเหรียญนะครับผมซื้อจริงนะครับถ้าใครมีรอสอหนึ่งสามสองที่เป็นเหรียญสิบสตางค์รูแบบนี้ประเมินสูงถึง สามหมื่นห้าพัน นะฮะถ้าเป็นสภาพใหม่ๆคมๆหน่อยนะครับแต่ว่านะครับถ้าสภาพแบบนี้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับที่ไม่ดำอ่าที่ไม่วินนะฮะแต่ว่าอาจจะมีคาบๆนิดนึงแบบนี้นะครับก็ยินดีประเมินราคาสูงถึงหลักหมื่นนะครับถ้าเป็นรอสอหนึ่งสามสองนะครับดูดูนิดนึงนะครับเผื่อท่านฟลุกเจอก็มาขายที่นี่ได้เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของเหรียญนะครับเพื่อนๆนะครับเหรียญที่เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับหลายคนนั้นส่งเหรียญห้าสิบสตางค์เข้ามา จำนวนมากครับในส่วนของปีนี้นะครับ เป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์นั้น นะครับต้องบอกว่ามีจำนวนการผลิตนั้นจำนวนมากนะครับเมื่อก่อนนั้นนะครับเมื่อหลายปีที่แล้วนั้นเหรียญสองเหรียญหรือ สองสาม เหรียญก็มีราคาเกินหน้าเหรียญอยู่นะครับแต่ณขณะนี้ด้วยสภาพเศรษฐกิจต่างๆก็ราคาไม่มีในการรับซื้อจาก Siam Channel นะครับแต่ถ้าใครจะเก็บสะสมก็ยินดีที่จะนะครับให้เพื่อนๆสะสมไปก่อนนะครับเดี๋ยวภายภาคหน้าถ้าราคามาเดี๋ยวจะประกาศรับซื้อให้แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับมีแบบเป็นถุงครับ เป็นถุงก็คืออยู่ในกระสอบนะครับที่มาจากกรมธนารักษ์หรือว่ากองกระสาบนั้นนะครับที่ผลิตใหม่ๆที่ยังไม่ได้แกะออกจากกระสอบนั้นผมรับซื้อครับ นะครับในส่วนของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับซึ่งเป็นห้าสิบสตางค์ถ้าอยู่ในกระสอบที่ยังไม่ได้แกะสภาพ ยู เอ็น ซี ผมรับซื้อครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครที่ต้องการที่จะขายนะฮะห้าสิบสตางค์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยขออยู่ในกระสอบกันแล้วกันนะครับมาดูข้อมูลของเหรียญนะครับที่เพื่อนๆนั้นนะฮะได้ส่งเข้ามาประเมินราคา มีคนมาขายให้ผมจริงๆนะฮะประเมินราคามาสูงถึง ห้าหมื่น บาทเลยนะครับมาดูข้อมูลครับในเรื่องของเหรียญที่เป็นเหรียญเล็กๆแบบนี้นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองเนี่ย นะครับเหรียญที่ผมรับซื้อนะครับฟังให้ดีนะครับเพียงแค่เพื่อนๆนั้นพลิกกลับมานะครับพลิกกลับมาแบบนี้นะครับ พลิกกลับมาแล้วให้ท่านสังเกตที่พศครับพศนะครับที่เรารับซื้อนะครับเพื่อนๆนะครับจำไว้นะครับพศที่รับซื้อเนี่ยนะครับ คือพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ครับ นะครับในส่วนของเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะฮะพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับเรารับซื้อให้นะครับถ้าใครมีนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบเนี่ยมีจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่นะครับ ห้าล้านหนึ่งแสนแปดพัน เหรียญก็ถือว่าไม่น้อยนะครับก็รับซื้อและอีกพศนะครับอีกสี่พศที่รับซื้อนะครับคือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเนี่ยนะครับมีจำนวนการผลิตอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับต่อมาคือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับไม่ใช่ห้าสิบสตางค์นะครับอย่าอย่าจำสับสนกันนะครับเป็นยี่สิบห้าสตางค์ทองเหลืองนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่จำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหรียญครับแล้วมาที่นะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดต้องเป็นพระเศียรเล็กแบบนี้เท่านั้นนะครับไม่รับพระเศียรใหญ่ไม่รับเนื้อทองแดงต้องเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับจำนวนการผลิตนะครับของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั้นอยู่ที่ สองแสน ห้าหมื่นห้าพันหกร้อย เหรียญตามข้อมูลนะครับแล้วนะครับอีกพศหนึ่งนะครับที่เรารับซื้อนะครับคือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองครับซึ่งเป็นพระเศียรเล็กแบบนี้เท่านั้นและเป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้เท่านั้นนะครับถ้าเป็นทองแดงไม่รับนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นั้นนะฮะจำนวนการผลิตตามข้อมูลนั้นที่ได้รับนะครับคือ สามหมื่น เหรียญนะครับเรารับซื้อนี่คือพศที่รับซื้อจริงนะฮะจาก Siam Channel ครับมาดูข้อมูลของพศที่เพื่อนๆนั้นส่งเข้ามาหาเรา นะครับ แล้วนะครับขอประเมินราคาสูงถึง ห้าหมื่น บาทเลย คือพศอะไร เพื่อนๆลองดูนะครับ คือพศนี้ครับ พศสองพันห้าร้อย สามสิบสี่ครับ เดี๋ยวผมจะบอกจำนวนการผลิตนะครับ เพื่อนๆฟังให้ดีนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ มาฟังความเป็นไปได้ว่าจะเป็นไปได้ไหม ห้าหมื่น บาทนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ยี่สิบห้า สตางค์เนื้อทองเหลืองนั้นมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ สี่สิบห้าล้านสี่แสนหกหมื่น ขอไปครับ สี่สิบห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบ เหรียญครับ เพื่อนๆลองนึกภาพดูสิครับว่านี่ครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จำนวนการผลิต สี่สิบห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบ เหรียญ จะมีราคาไหมครับนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าสมมติว่าเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถ้าจะมีราคาก็ต้องไม่ใช่แบบหาง่ายๆหรือธรรมดาอย่างแน่นอน นะครับ แต่ว่าฟังราคาแล้วก็น่าตกใจนะครับ ห้าหมื่น เลย นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับขอตอบเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับ เนื่องจากว่ามีสมาชิกนะครับ เอฟ ซี ส่งเข้ามาจำนวนมากเลยนะครับ หลายคนก็รับข้อมูลมาหลายที่นะครับนะครับ ในส่วนของปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถ้าเป็นแค่พศธรรมดานั้นยืนยันว่ายังไม่มีราคารับซื้อนะครับจาก Siam Channel นะครับ แต่ว่าถ้าใครจะรับซื้อยังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าทางเรานั้นขอยืนยันว่าปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ยังไม่รับซื้อ ทุกๆแบบนะครับ ยกเว้นพระเศียรตรงเท่านั้นเองครับ ขออนุญาตตอบเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ที่ส่งเข้ามาครับ เพื่อนๆครับใครที่มีเหรียญนะฮะต้องการที่จะให้ Siam Channel นั้นประเมินราคาให้นะครับ หรือว่านะครับให้ Siam Channel นั้นดูให้ว่าของแท้ของปลอมอะไรยังไงนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่ คิว อาร์ Code แล้วก็ ไอ ดี นี้ครับ นี่คือช่องทางติดต่อ Siam Channel นะครับ มีด้วยกันทั้งหมดนั้น สาม ไลน์ ไอ ดี นะครับ แล้วก็มี หนึ่ง คิว อาร์ Code ยิงสดเข้ามาได้ ขอแนะนำเพื่อนๆสมาชิกนะครับนะที่เข้ามาชม Siam Channel ครั้งแรกนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อไม่ให้ท่านพลาดในการอัปเดตข่าวสารจาก Siam Channel นะครับรวดเร็วทันใจนะครับ และก็ขอแนะนำนะครับ เพื่อนๆทุกคนดูคลิปให้จบแล้วฟังคำบรรยายดีๆนะครับ Siam Channel นะครับขอสงวนสิทธิ์รับซื้อเฉพาะที่ประกาศรับซื้อเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ใช่ใครขออนุญาตไม่ซื้อนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ กลับมาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ